With these broken arms in the sunrise, tell myself I'm alright. See you there, so
All right, mister, what do you think you're doing?
tryna fuck my head, take away all of my bread. Say that you will leave me dead, say that I ain't really there when I'm always fucking there. Why you even still here, girl?
First blood.
You
พวกหมกปอบทั้งหลายนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Free Fire นะครับผมก็จะมาสอนตั้งไอวอลให้พริ้วนะครับผมให้เหมือนพวก RU OK บาวันอะไรเงี้ยครับ แต่ขอบอกนะครับผมเป็นการตั้งแบบ 3 นิ้วนะครับผมการตั้งปุ่มนะครับผม เราต้อง ตั้งค่าแบบพวกไอวอลแล้วก็นั่งแล้วก็ยิงนะฮะต้องมาอยู่ซ้ายหมดนะครับผม โอเคครับผม เรามาดูวิธีกันเลยนะครับ ขั้นแรกเราก็ต้องเอาปืนมาขออนุญาตสอนในโซนนะครับผม พอดีไม่มีเพื่อนเลยครับ <laughs> ไม่มีเพื่อนในสร้างห้องฮะ โอเคครับขั้นแรกเราก็เอาปืนมาด้วยนะครับ แล้วก็ไปเตรียมไอวอลมา เราก็โดดไปนะ ก็ โดดไปนะใส่อะไรยิงปกติเลยนะ โดดมาปุ๊บยิง ลากขึ้นปะ แล้วก็ตั้งอย่างเงี้ยเอาไหม โดด ยิงกดไอวอล เราก็จะค้างไว้แบบนี้ก่อนนะครับ แล้วก็กดนั่งแล้วค่อยลากลงมา แล้วก็กดวางแบบนี้นะ โอเคลองใหม่ โดด เอาใหม่ โดด ยิงไอวอลนั่ง ลากลงนะแล้วก็เดินนะฮะแล้วก็ไอวอล เห็นปะ ง่ายนิดเดียวครับท่านผู้ชม
Really hell, I'm having trouble listening, baby. I think I need help. You can treat me like I'm garbage, but I'm already in hell. Like, what do you even talk to me?